ภาษาไทยนั้นเป็นเครื่องมืออย่างหนึ่งของชาติ ภาษาทั้งหลายเป็นเครื่องมือของมนุษย์ชนิดหนึ่ง คือเป็นทางสำหรับแสดงความคิดเห็นอย่างหนึ่ง เป็นสิ่งที่สวยงามอย่างหนึ่ง เช่นในทางวรรณคดีเป็นต้น ฉะนั้นจึงจำเป็นต้องรักษาเอาไว้ให้ดี ประเทศไทยนั้นมีภาษาของเราเอง ซึ่งต้องหวงแหน ประเทศใกล้เคียงของเราหลายประเทศมีภาษาของตนเอง แต่ว่าเขาก็ไม่ค่อยแข็งแรง เขาต้องพยายามหาทางที่จะสร้างภาษาของตนเองไว้ให้มั่นคง เรามีโชคดีที่มีภาษาของตนเองแต่โบราณกาล จึงสมควรอย่างยิ่งที่จะรักษาไว้ พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ภูมิพลอดุลยเดช รัชกาลที่ 9 พระราชทานเมื่อวันที่ 29 กรกฎาคม พุทธศักราช 2505 เนื่องในการประชุมทางวิชาการของชุมนุมภาษาไทย อักษรศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ดิฉันนางสาวประภาพร สุขาวงศ์ กับรายการเขียนผิดคิดใหม่ค่ะ ในปัจจุบันดิฉันได้พบเห็นปัญหาของการใช้ภาษาไทยอย่างมากมายหลายประการ จนกระทั่งรวมไปถึงการเขียนตัวอักษรผิดในปัจจุบันนี้ บางครั้งก็มีลักษณะที่ผิดแปลกไปจากเดิมมาก ซึ่งเป็นที่รู้กันดีว่าการใช้ภาษาไทยอย่างถูกต้องนั้นเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งในชีวิตประจำวัน เพื่อให้เกิดการแลกเปลี่ยนข่าวสาร ทัศนคติ และความสนใจ เราจึงเรียนรู้และเข้าใจในการใช้ภาษาไทยให้มากยิ่งขึ้น จากความสำคัญของการเขียนภาษาไทยที่กล่าวมานี้ จึงทำให้เป็นที่มาของโครงการเขียนผิดคิดใหม่ จึงทำให้เกิดแนวทางในการพัฒนาในเรื่องของการเขียนคำผิด และสามารถสร้างประโยชน์แก่หลาย ๆ คนที่เข้ามาศึกษาอีกด้วย ซึ่งโครงการนี้จะมีเรื่องราวที่เกี่ยวกับการเขียนคำที่ผิดให้ถูกต้อง จนไปถึงในมุมมองหรือความรู้ต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับภาษาไทยค่ะ ดังตัวอย่างคำดังนี้ 1. กะบาล กะบาลคือส่วนของกะโหลกอยู่ตรงแนวกลางของศีรษะ แต่ต่ำกว่าส่วนสูงสุดของหน้าผาก คนส่วนใหญ่มักเขียนผิด คำที่เขียนถูกคือ กอไก่ บอใบไม้ สระอา ลอลิง กะบาล 2. คฤหาสน์ คฤหาสน์แปลว่าที่อยู่ คนส่วนใหญ่มักเขียนผิด คำที่เขียนถูกคือ คอควาย ลอลึก หอหีบ สระอา สอเสือ นอหนูการันต์ 3. ฆาตกร ฆาตกรแปลว่าผู้ฆ่าคน คนส่วนใหญ่มักเขียนผิด คำที่เขียนถูกคือ คอระฆัง สระอา ตอเต่า กอไก่ รอเรือ 4. ฌาปนกิจ ฌาปนกิจแปลว่าการเผาศพ คนส่วนใหญ่มักเขียนผิด คำที่เขียนถูกคือ ชอกระเชอ สระอา ปอปา นอหนู กอไก่ สระอิ จอจาน 5. ทนุบำรุง หรือทำนุบำรุง ทนุบำรุง หรือทนุบำรุง แปลว่า เอาใจใส่เลี้ยงดู คนส่วนใหญ่มักเขียนผิด คำที่เขียนถูกคือ ทอทหาร สระอะ นอหนู สระอุ บอใบไม้ สระอำ รอเรือ สระอุ งองู หรือทอทหาร สระอำ นอหนู สระอุ บอใบไม้ สระอำ รอเรือ สระอุ งองู 6. เทเวศ เทเวศแปลว่า ผู้เป็นใหญ่ คนส่วนใหญ่มักเขียนผิด คำที่เขียนถูกคือ สระเอ ทอทหาร สระเอ วอแหวน ศอศาลา รอเรือการันต์ 7. แทรกแซง แทรกแซงแปลว่า แทรกเข้าไปเกี่ยวข้องในกิจการของผู้อื่น คนส่วนใหญ่มักเขียนผิด คำที่เขียนถูกคือ สระแอ ทอทหาร รอเรือ กอไก่ สระแอ ซอโซ่ งองู 8. รังควาน รังควานแปลว่าทำให้รำคาญ คนส่วนใหญ่มักเขียนผิด คำที่เขียนถูกคือ รอเรือ ไม้หันอากาศ งองู คอควาย วอแหวน สระอานอหนู 9. ละเอียดละออ ละเอียดละออแปลว่าถี่ถ้วนรอบคอบ คนส่วนใหญ่มักเขียนผิด คำที่เขียนถูกคือ ลอลิง สระอะ ออ่าน สระเอีย ดอเด็ก ลอลิง สระอ สุดท้ายนี้เราทุกคนควรรักษาและดำรงไว้ซึ่งเอกลักษณ์ของชาติ สวัสดีค่ะ